Psst, over here. Quietly.
ฉันอยู่นี่
I am glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet.
ยินดี ที่เราได้รับจดหมายจากนกฮูกนะ
Natty, what's going on?
เกิดอะไร ขึ้น
Why are we all the way out here?
As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to.
ทำไมเรา มาอยู่ตรงนี้เป็นทางออก ไปจากแถวนี้ล่ะ
I followed him to the Hog's Head.
เราจะไปสืบ เรื่องราวเกี่ยวกับ อะไรก็ไม่รู้
I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they?
No, they didn't. Rookwood and Harlow are after me.
รุกวูด กับฮาโลสองตัว
Why did you lie to me? And what do they want with a Hogwarts student?
เป็นตัวร้ายที่ตามล่าเราอยู่
Professor Fig told me to keep things quiet, but I know I can trust you, Natty.
แล้วก็เพื่อนเราก็บอกว่าทำไมไม่เล่าทุกอย่างให้
Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts.
ฟังแต่แรกเราก็บอกว่าศาสตราจารย์ฟิกเนี่ยบอกให้เราเก็บเป็นความลับ
When were you at Gringotts?
อย่าให้บอกใคร
Just before I came to Hogwarts.
สุดท้ายแล้วเรา ก็ต้องเล่าหมดอยู่ดีครับผม
In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage.
เนี่ยเรา เล่าหมด แล้ว ตั้งแต่ต้นเกมเลย จนถึงปัจจุบัน
What on earth?
There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient...
อันนี้คือเราเล่าให้ฟัง
Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade?
หมดเปลือกแม้กระทั่งความสามารถพิเศษของ เรา
I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I know it's a lot to take in.
ที่ เกี่ยวกับเวทโบราณ ต่างๆนะครับ
<sighs> It is. For now, it's safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us,
อย่างน้อยก็สรุปได้ว่า ลุควูดกับฮาโลเป็น
to all of us. And we can help to take them down for good.
สองคน ที่เป็นอันตรายต่อเรา
That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you.
เธอ จะรวบรวมหลักฐานเหล่านี้ไปให้
I need your help to retrieve it.
ตำรวจซิงเกอร์นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจซิงเกอร์ คือจุดเริ่มต้นของเพื่อนของเราคนนี้ที่ เริ่มมาเกี่ยวข้องกับการผจญภัยก็คือตอนที่เธอเนี่ยพาเราไปเที่ยวหรือไปทัวร์ที่ฮอกมีดเนาะแล้วก็มีโทรมาบุกมีตัวร้ายมาเริ่มมาอาละวาดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ร่วมต่อสู้ร่วมกับเธอซึ่งนั่นแหละทำให้เธอเริ่มที่จะรู้จักไอ้เจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าซิงเกอร์ตำรวจนะครับผม แล้วก็เริ่มที่จะสืบเรื่องราวของตัวร้ายว่าทำไมมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องกับเรานะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเล่าให้เธอฟังทั้งหมดถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะปฏิเสธก่อนไม่เล่าให้เธอฟังแต่สุดท้ายก็ต้องเกมก็บังคับให้เล่าอยู่ดีเนี่ย เราจะถามว่าเธอมีเหตุผลอะไรทำไมเธอถึงต้องการสืบเรื่องนี้
You seem to be very determined in stopping.
เกี่ยวกับไอ้ตัว ร้ายทั้งหลายเนี่ย
I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do.
เธอบอกว่าเธอรู้จักหรือเคยรู้จักเคยเจอไอ้ตัวคนที่เป็นคนร้ายแบบนี้ในสมัยที่เธออยู่อูกันดานะครับ แล้วก็เธอเนี่ยจะเล่าให้เราฟังแต่ว่าเรื่องมันยาวมากตอนนี้ไม่มีเวลา แต่สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟัง
Can't we just bypass Officer Singer and go directly to the Ministry?
Do you think they will listen to a student? Only Officer Singer can start an investigation. The Ministry will come in later.
เราก็ถามว่าแล้วทำไมเราไม่เอาเรื่องนี้ไปฟ้องทางรัฐมนตรี ผมแต่เป็นรัฐมนตรีทีทางกระทรวงทางกระทรวงเวทมนต์เลยไม่ได้เหรอ เธอก็บอกว่าคิดว่าพวกกระทรวงจะฟังนักเรียนอย่างพวกเราอย่างนั้นเหรอ ก็ต้องเริ่มจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ ถ้าอยากจะไปสืบสวนเรื่องนี้นะครับ คนที่จะสืบได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตำรวจเท่านั้น
I'll help you find the letter, Natty.
I'm glad to hear it.
เราจะหาจดหมาย
First, we must access the castle keep.
ของไอ้ตัวร้ายเพื่อเป็นหลักฐานนะ ครับผม
I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards,
เราพยายามจะหา วิธีที่จะเข้าไปใน ปราสาทนี้เหมือนเป็นปราสาทที่ตัว
but we should still try to be as quiet as possible.
ร้ายอยู่ เหมือนเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรลืมไปแล้วนะ
Revelio.
แต่เป็นปราสาทที่ยังไม่เห็นตัวร้ายสักตัวเลยนะครับ
I wonder what that does. Depulso. That did it. Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Confringo. Revelio.
แล้วก็ตอนนั่งเราไล่เวทไม่ได้ด้วย คือถ้าเป็นอย่างนี้คือเราไปไม่ได้ครับ เราต้องอ้อมไปหาทางไปปลดทางออกครับ นักเวทไล่เวทได้เฉพาะตอนยืน <laughs> นักเวทอนาถาเหลือเกิน เนี่ย
Dead end.
ต้องมาดึง ตรงนี้
Must be another way in.
นักเวทผู้ยิ่งใหญ่ แพ้ลังใบเดียว
That looks as if it might raise the gate.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องเขียนสิ่งนี้ลงไป แต่ นายไม่ยอมฟัง บอกว่าให้ผลักไอ้ประตูเพื่อให้มันเปิดอย่าไประเบิดมัน ถ้าเกิดว่านายระเบิดมันอีกครั้งแล้วก็ฉันสาบานว่าฉันจะไปจัดการกับพวกแกน่าจะเป็นเขียนจดหมายด่าลูกน้องนะครับแต่ก็เป็นคำใบ้เรื่องของการเปิดประตูนั่นเอง
Depulso. Levioso. Arresto Momentum. Accio.
อันนี้คือเปิดยัง
Depulso. Accio.
อ้าวก็ไม่ดึงอันนู้นแล้ว
Depulso. Arresto Momentum.
นี่ผม เอาเวทสโล
Depulso.
ไล่เวทสโลใส่มันอยู่นะ
Arresto Momentum. Accio.
ดึงนู่นสิ
Wingardium Leviosa. Depulso. Arresto Momentum. Accio.
Well done. I will be right up.
จะแค่ นี้แหละ
I knew you could do it. This way. I will get the door.
เธอไปเปิดประตูให้
That is the main keep. My guess is that we'll find Harlow and the letter inside. We'll need to be careful once we get...
เราอาจจะเจอ ไอ้ตัวร้ายที่ ชื่อว่าฮาโลแล้วก็จดหมาย
I hear them.
แต่
Restrain the beast!
จับไอ้ตัวนี้เอาไว้
Highwing.
ไฮ วิง
Do you know that hippogriff?
รู้จักตัวนั้นใช่ไหม
Very well. New plan.
เอาละ
I get the evidence and you free that hippogriff.
แผนใหม่ เดี๋ยวฉันจะไปหาหลักฐานนายไปปล่อย
Agreed?
เจ้าตัวฮิปโปกริฟนั้นนะ
This is our chance. Go!
ไปโอกาสของเราแล้ว
Ugh. Blast it!
บ้าจริง ฉันก็ต้องหา ทางไป
There's got to be another way to get up to the roof.
สงสัยจะต้องขึ้นบนหลังคาหรือมั้ง
Somewhere.
ทางไหนสักทางหนึ่ง
Alohomora.
ทำไมเราใช้เวทอโลโมล่านี่คือเราต้องมานั่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เพื่อนเราเมื่อกี้คือใช้ทีกุญแจระเบิดเลย สวัสดีคุณคีฟด้วยครับผม
I hope Natty's having an easier time of it.
หวังว่าเนตตี้คงจะ เจออุปสรรคน้อยกว่าฉันนะ
Revelio.
You're going home in a wooden box!
แกจะต้องออกไป
Show yourself, or have some nice flowers will grow from your...
ในหีบศพ
Hey,
Revelio.
I received an owl from her just the other day. And as for her affection, oh, I can assure you, it is well and
ติดบั๊กติดบั๊ก <laughs> มันติดบั๊กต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 ก เห็นไหม <laughs> ดูมันติดบั๊ก <laughs> เราเจอบั๊กบ่อยเหมือนกันนะ เจอทุกวันที่ไลฟ์อะ แต่จะเจอบั๊กอะไรกันนั่นแหละ อันนี้เรียกว่าบั๊กอะไรดิ บั๊กขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเรียกว่าบั๊กอะไร
You really think you can best me? Levioso!
Expelliarmus.
Levioso!
Levioso. Flipendo.
Whoa!
Descendo. Depulso. Confringo.
อย่าหาว่าผมฆาตกรรมเลยนะ <laughs> ตกไปขนาดนี้
Alohomora.
Incendio. Revelio. Oh no, Deek was right. We need to save you from these barbarians.
นี่คือเป็นน้องๆหนูๆที่โดนพวกนี้จับมานะครับผม เนี่ยน้องๆหนูๆเต็มเลย นี่เป็นสลิปขนส่งสลิปออเดอร์นะครับผม ว่าแบบจะต้องจับตัวอะไรกี่ตัวนะครับผมนี่ แล้วก็มีบ่งบอกว่าให้ระวังตัวนี้ตัวนี้ระวังกรงเล็บตัวนี้ระวังอะไรนะครับถ้าจะจับตัวนี้ให้ใส่ถุงมือหน้าอะไรอย่างเงี้ย ฟีนิกซ์อยู่ไหนนะศูนย์ก็คือยังไม่ได้ฟีนิกซ์นะครับผม ฮิปโปกริฟ2ตัวไหม อะไรเงี้ย เป็นออเดอร์จับสัตว์นั่นเองครับ จะเห็นว่าพวกสัตว์กลัวกันใหญ่เลยนะครับแต่อย่าลืมว่าเรามาที่นี่เพื่อช่วยพวกเธอนะ มากลับบ้านเรากันเถอะ เข้ากระเป๋าโดเรมอนซะ แต่ตรงนี้กดสี่เหลี่ยมได้เลยนะไม่ต้องรอ ผมก็นึกว่ามันจะเปลี่ยนปุ่มไหมเล่นไปนานๆเนี่ยหรือจับตัวยากๆไม่เปลี่ยนนะมันแค่มีสี่เหลี่ยมให้กดเยอะขึ้นแค่นั้นเอง เนี่ยพอวงๆขึ้นให้กดสี่เหลี่ยมรัวๆได้เลย
Highwing. It's all right.
ให้วิ่ง
There we go.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อนี่ไง2ตัว
<gasps> There you are.
อีกตัวหนึ่งโดนล่ามไว้ อยู่นี่นี่เอง
Come on.
เร็วเข้า
Alohomora.
Hurry!
รีบเร็ว หยุดไว้พวกนั้นเร็ว
Ho! Ho! There's the Hogwarts Express! Must be returning from an unscheduled run.
นั่นฮอกวอตส์เอ็กเพรส
Aha!
I wonder if anyone can see us from the castle. This is amazing!
มันยอดเยี่ยมไปเลย
It's incredible, isn't it?
ใช่มันยอดเยี่ยมจริงไหมล่ะ
<laughs> How exciting.
ตื่นเต้นดีเนาะ
It was exhilarating, wasn't it?
มันยอด เยี่ยมเลย
I wasn't sure we were going to make it out alive.
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าเราจะรอดมาได้
<laughs> There was no need to worry.
ไม่ต้องห่วงหรอก ทุกอย่าง
I had it all under control.
เราเอาอยู่ นะ
Were you able to find the letter?
เธอหาจดหมายนั้น
Summoned it straight out of Harlow's hands.
เจอไหม ได้แล้ว
<laughs> I will say I did not expect to see him cast the killing curse at us.
ดึงมาจากมือฮามอน เลย ฮาโลเลยอะไรสักอย่าง ชื่อแล้วนะ
He won't forget this. Be on your guard.
ยังไงก็ต้องระวังนะไอตัวร้ายไม่ลืมแน่
Of course.
วีรกรรมของพวกเราเนี่ย
What did the letter say?
แล้วในจดหมายนั้นว่ายังไงล่ะ
That Rookwood's looking for a phoenix. <laughs> Not sure where he will find one.
ไอ้ รุกวูดเนี่ยตามหาฟินิกซ์อยู่
But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers.
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่า มันจะหา เจอไหม
Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer.
ฉันจะเอาจดหมายนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
She'll have to do something when she sees it. Now,
เธอจะต้องทำอะไรได้แน่หมายถึงว่าเจ้า
tell me,
หน้าที่ตำรวจต้องทำได้แน่เพราะมีหลักฐานขนาดนี้แล้ว
where did you meet these hippogriffs?
I've only met Highwing before. Poppy introduced us.
Poppy Sweeting knows a hippogriff.
ฉันรู้จัก เจ้าไฮวินป๊อปปี้แนะนำเรา
<laughs> Of course she does.
ป๊อปปี้รู้จักเจ้าตัวนี้เห
Poppy will be relieved to know that Highwing's safe.
รอ จริงด้วยสินะ
I came to the right person for help.
ป๊อปปี้คงโล่ง อกว่าไฮวิน ปลอดภัย แล้ว
My mother will be worried. I must go.
แม่ฉันคงเป็นห่วงแล้วล่ะเดี๋ยวฉันกลับไปแล้ว
Seek me out soon.
ล่ะ
I shall have much to tell you.
เดี๋ยวไว้คุยกันนะฉันมีเรื่องจะอยากเล่าให้เธอฟังเยอะเลย ในที่สุดเราก็ได้ไฮวิงมาขี่แล้วจ้า ปลดล็อกสารพัดเลยทีเดียว
You're a loyal girl, Highwing.